เฮ้ยเฮ้ย โดยกาสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเวิร์ดสุขุสุขคนเด้อ มื้อนี้สาวแหลมน้อยฮอดบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้เอาลูกให้เพิ่นบ่นอน <laughs> ลูกก็บ่นอนมีแต่ลิ้นเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ยสาวแหลมน้อยก็ ครัวหญ้าพี่น้องอยู่เฮือน มื้อนี้ก็ได้เวิงหนึ่ง อันนี้ก็นึ่งข้าวพี่น้องเด้ ควันกุ้มๆอยู่ ไฟกำลังติดพี่น้องเด้ หนึ่งข้าวเหนียว มื้อแลงจักสิกินข้าวกับหยังล่ะพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เดี๋ยวกิน ได้ครัวหญ้ากันเด้ครัวแต่พี่พี่น้องพี่ ครัวแต่ส่วนนี้พี่ละพี่ แต่เฮือนครัวพี่ละไป ฮอดพูน พี่ไปพี่น้องเอ้ยเด้ เครื่องกระตากเต็มหัวอยู่เครื่องเก่าเครื่องนุ่งเฮ็ดเวียก สาดเก่า ยังบ่ทันเมียนพี่น้องครัวหญ้ามา มันหก ครัวอยู่ใกล้ๆลูกคันอยู่ไกลเพิ่นให้ลูกได้บ่เคยมี ไผอยู่นำ เคยอยู่แต่กับแม่เลยเป็นแนวนี้ลูกก็ได้ <laughs> พักบัวเด้พี่น้อง แต่เล็บน้อยปลูกไว้กินพี่น้องเอ้ยครัวหญ้าออกอะไรก็เป็นไปเป็นไป มื้ออื่นก็ครัวต่อไปอีกทั้งหลังพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย หญ้าย้ำพ้นขึ้นไว้ไว้ครัวทั้งนั้นแล้วทั้งนี้ป่งครัวทั้งนี้ทั้งนั้นป่ง โอ้ครัวไปทางหลังพุ่นกบมะฮุงพุ่น นึ่งข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย เครื่องกระตากยายไว้อยู่ ครัวใส่ย่างเก่าพี่น้องค่ะเด้ เต็มย่าง ผักกะงามอยู่พอได้เก็บกินพี่น้องเอ้ยเด้ นึ่งข้าวพี่น้อง ย่านยุงกินลูกคำมาสำนียุงหลายหลายก็เลยบ่ได้ปะเพิ่น นึ่งข้าวปะไว้ก่อนค่ะเด้ อันนี้กา นานพักจุดขี้แกบใส่หักกระยายขี้แกบใส่แล้ว หักบ่ทันได้มันก็บ่ได้ลายดอกพี่น้องเอ้ยทางขี้แกบบ่ลาย ทั้งนั้นก็บ่ทันซ่านยายยังกองนั่นยังสองกอง หนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย คุกระล่มอยู่บ่ทันเอาขึ้น หนึ่งข้าว นี่กาน้องกบ กระทังเอามาใส่กบพี่น้องเอ้ยกบ เอากบให้หมู่หมู่ผู้เจ้าของกบน้องนี่แหละกบเพิ่นบ่ทันใหญ่ ก็เลยเอาให้เพิ่น เมื่อแจวเมื่อแรงว่ะ เด็กกบสเล็มน้อยก็ลินน้ำอยู่ ลายอยู่ทางนอกทางพื้นผู้พี่น้องเอ้ย คัดปืดเข้าไปทางในหัน ลายเติบ หักกับบ่ทันใหญ่ปานใดมีแต่เลือก ยามบ่มีของกินก็เลือกตัวที่มัน เลือกตัวที่มันใหญ่นี่มาแจวหญ้าพี่น้องเลยโว้ยครัวแล้วเลยได้ช่วงหนึ่งค่ะ เริ่มโป่งอีกเลยแต่เริ่มน้อยก็เมื่อยโลด ทางนี้บ่ทันได้ซ่อนไป ยังใหม่อยู่นี่ว่าสิซ่อนให้เพิ่นมอดแล้วหดให้เพิ่นมอดเลยแหละ มันสิใหม่โพด หญ้าพี่น้องโอ้ยปลูกหยังก็บ่ขึ้น ควันบ่เที่ยวนี่ กำลังควันพี่น้องเอ้ยพู ใส่พื้นทั้งลุ่ม อ้าตัวผู้ มืดผลมาเทบาทนี่ผ้ากระดังหึมหึมอยู่ผู้ ปู้สิมาแหละ มื้อแรงนี่ได้ง่ายบ่นอนเขาในเฮือนละเที่ยวเอ้ย โอ้ มืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวไว้เลยก็เตรียมแต่เห็ดกินอะไรมื้อแรงบางเทื่อก็ไปซื้อของกินสุกพี่น้องเห็ดบ่ทันก็ เพื่อผัวมาก็ ห้าโมงครึ่ง แล้วเพิ่นกลับไปเอาน้องสาวเพิ่นน้องสาวเพิ่นโอที น้องสาวเพิ่นพักเวียก บ่แม่นพักเวียกพี่น้องพักโรงเรียน ลงมาเฮ็ดเวียกหาเงินสามเดือนซ้ำซาฮอด ยามเข้าโรงเรียนแล้วเพิ่นก็ เมื่อเข้าโรงเรียนเปิดเทอมก็เมื่อเข้าโรงเรียน มาหาเงินช่วงพักเรียน แล้วก็อ้ายกลับไปเอาและเพิ่นเลิกสองทุ่ม ก็เลยบางเทื่อก็ได้ซื้อของกินสุกมากินบางเทื่อก็เฮ็ดเอา พี่น้องเอ้ย อ้าล้างขึ้นโคก็เปิดเลย ผู้ไพ่กระลูกออกจะหมอหมอข้าวเลยบางลูกไปดังไพ่ปะ ควัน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  อดเอาควัน อึบ เอ้าเอ้าควันแหละเที่ยวควันแหละเที่ยวควันแหละ ไล่ง่วงออกก่อนพี่น้องเอ้ย ขับมาแรงมาแล้วกับ บ่จักเมื่อเฮือน ไล่ออกก่อนงัวเพิ่นปล่อยมาบ่หัวเฮาน่ะเพบด เฮาแฮงบ่เฮาแฮงอึดไม้ เฮ้ยเฮ้ยอย่าแวะมาทางนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เบ้ออย่าแวะมา หัวเฮาน่ะกงป่งอยู่มื้ออื่น พอเพิ่นพักจังซี่เพิ่นตอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เบิ่ง เบิ่งพุ่น เขาไปยังบาดนี้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย จังไหนก็บ่อยากออกแน่นอนนี่เลยเฮ้ย เพิ่นปล่อยมาคู่มือมือละเท่าไดผงดุดหัวดุดห้าวบ่ได้ยัง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เบิ้ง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 ออก เฮ้ย แต่ตัวใหญ่ๆเทวเอ้ย ตัวพี่พี่ ไปไล่ไปเข้าเฮือนเท่านางนี่ไว้ปะ เฮ้ยเฮ้ย นึ่งข้าวปลาเมี่ยนแล้วก็ซอยข้าวแล้วแหละพี่น้องเอ้ยมาไล่งัวออกก่อน ทำบ่ไล่ออกก็เวียนไปเวียนมาอยู่นี่แล้วงัวนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ผู้ เข้าเฮือนเท่านางเด้องัวเด้อ เข้ารถเข้าเข้าเข้า เข้าเด้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย คู่มือคู่มือมาคู่มือบูบัวเวิร์ด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เกี่ยวออกทางนี้เวียนกลับคืนมาอีกคันบ่ไหลไปกันเลย เฮ้ยเฮ้ย หางัวพุ่น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เบิ้ง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไล่งัวก่อน โอ้โอ้ไปเมื่อไปโอ้โอ้ พอแหละ เดี๋ยวได้สิเกี่ยวกับคืนมาอีก โอ้เออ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 กลับคืนก่อน พูดพูดอ้าวตื่น ตื่นมาว่าพวงงัวกะ แต่กระเจอกระจึง ฮะ อย่าห้าวอย่าห้าว คนใกล้ใกล้กระห่าวนี่เบิ้ง กลับคืนก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ไล่งัวออก บูหัวสลับน้อยเพจนเบิด หัวสลับน้อยเฮง ไม่มันดอกเลย ว้า ว้าหัวสิคายประบน กำลังเขียวกำลังงามขึ้นขึ้น แล้วครัวหญ้าคักกะลีเป็นคักพี่น้องเอ้ย ป้านางจะเป็นเห็ดไปสั่ง เมื่อโอเมื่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 อ มาไล่งัว งัวบุหัว โดยสำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยนุ่งเสื้อเขาซองโตนะพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่งมันแขนสั้นพาอยากไปเฮ็ดเวียก ย่านลูกกันให้ลูกมันลิ่นอยู่ในตูบข้าวหนึ่งก็ซบเสื้อตัวทั้งนี้ใส่เอาแขนมันพี่น้อง <laughs> ซบหมวกใส่แล้วก็ไปเฮ็ดเวียก มันก็เลยเป็นซองโตนั่นนี่เลย โดยสำหรับคลิปนี้สาวแหลมน้อยก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อ สบายดี